สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Doctor Strange เนี่ยกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราได้เจอเรื่องราวน่าสนใจอีกอันหนึ่งที่เราพลาดไปมานะครับ ก็จัดมาให้ท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับผมโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงตัวร้ายที่แท้จริงของหนัง Doctor Strange พอเรียกได้ว่าตัวอย่างออกมาเราก็ยังไม่สามารถสรุปได้เลยถูกป่ะว่าใครเนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่แท้จริงกันแน่ จะเป็น Doctor Strange Variant สักตัวหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแบบกลุ่มอิลูมินาติ หรือว่าจะแบบว่าเป็นตัวของวานด้า หรือจะเป็นมอโด หรือแบบอาจจะเป็นตัวร้ายอื่นๆจาก Multiverse หรือไม่ก็เป็นตัวของ Doctor Strange เองนั่นแหละถูกไหมในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราเจอหลักฐานเพิ่มอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่เรียกได้ว่าอาจจะบ่งชี้และพอจะระบุได้ว่าวานด้าเนี่ยอาจจะเป็นตัวร้ายของเรื่องหรือเปล่า ซึ่งเรียกได้ว่าเรื่องของวานด้าจริงๆเนี่ยก็มีความแบบเหมือนกับตัวของ Doctor Strange ค่อนข้างจะหลายๆแง่มุมถูกป่ะอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่แบบในหลายๆแง่มุมบางทีมันก็ดูที่จะเหมือนกันนะครับแต่แบบคำพูดของวานด้าที่พูดมาเนี่ยมันดูแบบจะแทงใจเหลือเกินอะคือแง่มุมในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงชีวิตทุกอย่างอะแต่แบบว่า อ่ะทั้งสองคนเนี่ยแหกกฎที่มันควรจะเป็นกฎของความเป็นจริงทั้งคู่ถูกป่ะแต่แบบ Doctor Strange เนี่ยกลับถูกยกย่องเป็นฮีโร่ด้วยซ้ำแบบโอ้โหในการจัดการดอร์มามูเนี่ยต้องยอมแหกกฎออกมาเลยถูกไหมแต่วานด้าเนี่ยพอทำอะไรแบบในการแบบที่แบบโอ้โห express ตัวเองออกมาบ้างเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโดนประณามหยามเหยียดเป็นแบบวายร้ายกันในหลายๆแง่มุมในหลายๆคนด้วยอย่างตอนนี้เองเนี่ยอย่างหน่วยซอสก็คงจะมองวานด้าเป็นคนร้ายไปแล้วถูกป่ะแต่ก็เข้าใจได้ครับว่าแบบเหตุผลของวานด้าเนี่ยมันดูจะ personal มันดูจะส่วนตัวมากๆเลยส่วน Doctor Strange เนี่ยเหมือนเราก็ต้องยอมแหกกฎบางทีเพื่อช่วยคนเอาไว้แต่ในแบบแง่มุมของจักรวาลเองอ่ะเขาก็คงมองอย่างวานด้าก็คงมองว่าเอ้าแหกกฎก็คือแหกกฎปะวะอะไรแบบนี้นะครับแหกกฎก็แหกกฎอยู่ดีไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่งั้นจะมีกฎไว้ทำไมนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แง่มุมไปนะครับผมแต่จุดที่เราเจอมาในวันนี้เนี่ยก็คือในโปสเตอร์เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเราเจอกับหนึ่งรายละเอียดใหม่ที่อาจจะระบุถึงตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจะปรากฏมาในหนังและยังไม่ได้ปรากฏออกมาในตัวอย่างนะแล้วมันคิดว่าแบบเป็นตัวละครที่ทรงพลังมากๆทรงพลังแบบยิ่งกว่าธานอสซะอีกทรงพลังแบบสุดๆอะระดับเดียวกับแบบดอร์มามูเลยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเก่งกว่าด้วยซ้ำหรือหลายๆคนก็อาจจะเชียร์ดอร์มามูอันนี้มันโอ้วัดกันยากนะเพราะเป็นตัวละครที่เวอร์ทั้งคู่นะครับนั่นก็คือตัวของคาตอนนั่นเองนะครับผมคาตอนเนี่ยได้ปรากฏออกมาในเฉดแก้วที่มันแตกออกมาพวกเศษแก้วที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยแล้วมันจะมีเงาสะท้อนถูกไหมได้มีคนไปเจอเงาหนึ่งที่แบบหน้ามันเหมือนปีศาจแบบหน้าดูแบบเฮ้ยมันดูเป็นปีศาจที่หน้าตาคุ้นจังวะหน้าเหมือนไอ้คาตูลูเลยอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนคาตอนเองเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคาตูลูนั่นแหละหน้าตาก็เหมือนกับคาตูลูครับผมก็เรียกได้ว่านั่นแหละครับก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าอ๋อ คาตอนเนี่ยต้องมาอยู่ในหนังเรื่องนี้อาจจะ mention หรืออะไรมาก็ตามแต่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ได้เกริ่นกันมาตั้งแต่ซีรีส์ WandaVision แล้วถูกไหมในซีรีส์ WandaVision เนี่ยนะครับผมมีการพูดถึง Chaos Magic ทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วพลังของ Wanda คืออะไร ซึ่งถ้าอิงตามใน comic เนี่ยนะครับมันก็มาจากคาตอนนั่นแหละครับผมก็เรียกได้ว่า Wanda เนี่ยใช้แบบเศษเสี้ยวพลังของคาตอนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วนอกจากที่มาของ Chaos Magic เนี่ยนะครับก็จะมีหนังสือคัมภีร์ Darkhold ที่ปรากฏออกมาโดยตัวของ Agatha Harkness ถูกไหม Agatha Harkness เองเนี่ยก็จะได้ไปมีซีรีส์ของตัวเองแยกออกไปด้วย ในตรงนั้นเราอาจจะได้รู้เรื่องเวทมนต์ของ Marvel มากขึ้น แต่ทีนี้เองในจุดของ Darkhold เนี่ยนะครับก็จะเชื่อมโยงมาใน Wanda เหมือนกัน เพราะจากในซีรีส์ Wanda เองก็ได้มีหน้าหนึ่งที่บอกถูกป่าว่าแบบเฮ้ยโอ้โหตัวของ Wanda เนี่ยมีพลังแบบ Chaos Magic นะแล้วก็มีรูปอยู่ในหนังสือ แล้วก็เป็นพลังที่แบบยิ่งกว่า Sorcerer Supreme ซะอีกครับก็แบบว่ามันดูโหดมากเลย แล้วทีนี้เองอ่ะเราได้รู้แล้วว่า Chaos Magic เนี่ยน่าจะมาจากคาตอนเนี่ยแหละ ซึ่งคาตอนเนี่ยให้เล่าประวัติแบบเร็วๆนะ อาจจะไม่ได้เจาะลึกมากก็จะเป็น Elder God เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่บนโลกมาในยุคโบราณ แล้วก็ได้เกิดการแบบโอ้ฆ่าล้างแบบ Elder God มาทำให้คาตอนเองก็ต้องหนีไปยังต่างมิติ และนับตั้งแต่นั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลับโลกมาแล้วก็ได้พ่ายแพ้ไปแล้วก็ถูกผนึกเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสกลับมาที่โลกเสมอแต่พลังเนี่ยสเกลพลังของมันเวอร์มากๆจริงๆ ซึ่งเราทำคลิปแบบประวัติของมันเอาไว้แล้วแบบเต็มๆนะก็ลองไปดูในคลิปนั้นก็ได้ละกันเพราะอันนั้นค่อนข้างละเอียดกว่าแบบจัดทุกรายละเอียดให้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ลองไปดูในช่อง Comic World Story เดี๋ยวเราใส่เอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมทีนี้เรากลับมาพูดต่อว่าเฮ้ยนอกจากเรื่องราวที่ปรากฏออกมาในตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงคาตอนอีก ซึ่งเรียกได้ว่าจริงๆ ก็ยังมีอีกหลายรายละเอียดเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเราพูดไปแล้วถูกไหมหน้าของไอ้หนังสือใน Darkhold ก็มีระบุถึง Chaos Magic แล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนแบบเป็นเหมือนปีศาจอะไรเนี่ยอยู่ข้างหลังด้วยถูกไหมครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับหนังสือ Darkhold เองเป็นหนังสือแบบรวมเวทมนต์ดำของแบบโลกมาเวลถูกว่าเป็นแบบเวทมนต์ดำที่ร้ายแรงมากๆเป็นเวทมนต์ที่แบบแก่กล้าที่สุดในโลกเลยมันถูกเขียนขึ้นโดยตัวของคาตอนเนี่ยแหละครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นคนเขียนเหมือนกันแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยในตัวอย่างของ Doctor Strange เองอ่ะเราก็จะได้เห็นถูกป่าว่าในฉากท้ายๆเนี่ยเราจะเห็น Defender Strange ร่างที่เหมือนจะกลายเป็นซอมบี้เนี่ยสู้กับอะไรบางอย่างที่เป็นพลังแห่งความมืดดูเป็นมนต์ดงมนต์ดำอะไรแบบนี้ถูกไหมดูเหมือนผู้คุมวิญญาณจากแฮร์รี่พอตเตอร์เลยซึ่งในฉากนั้นน่ะมันอยู่ในภูเขานั่นเองนะครับภูเขาสีขาวๆนั่นน่ะหลายๆคนเนี่ยคิดว่านั่นคือภูเขาวันดากอร์นั่นเองแล้วภูเขานั้นน่ะก็คือที่ที่คาตอนเนี่ยนะครับผมถูกผนึกเอาไว้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่ที่เขาเนี่ยสร้าง Darkhold ขึ้นมานะครับแล้วก็แบบในฉากอีกช็อตหนึ่งเนี่ยที่จะเป็น Doctor Strange เหมือนเดินอยู่บนภูเขาแล้วเห็นยอดภูเขาอีกลูกอ่ะยอดภูเขาอีกลูกเองอ่ะมันก็ดูจะเป็นเหมือนมีอะไรสองเขาออกมาถูกไหมก็อาจจะเป็นเหมือนที่สถิตของคัมภีร์ Darkhold หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวของแบบคาทอนน่ะมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงจุดอื่นๆเนี่ยนะครับผมจุดที่คิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคาตอนเองเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ปีศาจต่างๆที่อาจจะเป็นแบบเหมือนรูปปีศาจรูปแบบ ปีศาจสองเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่านอกจากคาตอนเองอ่ะจะรู้จักกันในนามของแบบผู้ใช้เวทมนต์ดำที่แก่กล้าแล้วอ่ะในหลายๆครั้งหลายๆคราวเองอ่ะตัวของคาตอนก็เรียกได้ว่าเหมือนถูกเชื่อกันในนามของปีศาจอะไรแบบเนี้ยเป็นปีศาจร้ายผู้ชั่วร้ายโอ้เทพปีศาจอะไรแบบนั้นเลยก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวของเขาเพราะอย่างแบบคัมภีร์ดาร์กโฮเองก็ดูจะมีลักษณะแบบนั้นแล้วก็อย่างใน TV spot เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบมันก็มีช็อตที่แบบว่าอาวานด้าเนี่ยไปอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ฉากหลังเนี่ยมันดูเป็นแบบสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับบันทึกในหนังสือดาร์กโฮก็อาจจะเป็นในภูเขาวันดากรนี้หรือเปล่าแล้วก็หรือฉากของอเมริกาชาเวสกระโดดเนี่ยมันเป็นช็อตกระโดดถูกไหมข้างหลังเองก็มีฉากหลังลักษณะเดียวกับวานด้าเลยก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วเหมือนว่าในตัวอย่างหนังอ่ะไม่ได้พยายามจะเล่ามันออกมาแต่มันก็มีช็อตมาแวบๆให้เราได้คิดกันเนื้อเรื่องยังไม่ต้องการจะเปิดเผยถึงจุดนั้นเนื้อเรื่องที่แบบว่าตัวอย่างต้องการจะฉายออกมา มันมีแค่แบบว่าเรื่องของอิลูมินาติอะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยพอมีการปรากฏตัวของคาตอนออกมา ก็เป็นไปได้ว่าวานด้าอาจจะถูกเข้าสิงหรือเปล่า หรือว่าวานด้าอาจจะหลงไปในแบบด้านมืด เพราะว่าคาตอนเนี่ยอาจจะหลอกวานด้าแบบสามารถช่วยลูกของวานด้าได้ พาลูกของวานด้ากลับมาได้อะไรแบบนี้ก็จะเข้าล็อกคล้ายๆกันใน comic ที่เรียกได้ว่าลูกของวานด้าจริงๆเนี่ยคือแบบเมมฟิสโตถูกไหมอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอาตัวของคาตอนเนี่ยรวมกับเมมฟิสโตไปเลยในเวอร์ชันของจักรวาลหนังนะยังไงก็ต้องรอดูกันแต่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย